สาเหตุที่คุณร้องไห้เพราะอะไรคะ ลึกๆแล้วมีอะไรเป็นพิเศษที่ซ่อนอยู่ภายใต้การหลั่งน้ำตาของคุณไหม น้ำตาถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนแอ แต่เมื่อผู้ที่มีภารกิจทางจิตวิญญาณหลั่งน้ำตา จักรวาลจะเปลี่ยนแปลงความโศกเศร้าของพวกเขาในแบบที่แตกต่างจากคนทั่วไปค่ะ เพราะน้ำตาของพวกเขามีพลังความถี่ที่ลึกซึ้งกว่า และสามารถจุดประกายการเปลี่ยนแปลงได้ มีความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังน้ำตาของผู้ที่มีภารกิจทางจิตวิญญาณ น้ำตาของผู้ที่มีภารกิจทางจิตวิญญาณเหล่านี้ไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอ ตรงกันข้ามกับเป็นสัญญาณของความลึกซึ้งทางจิตวิญญาณ ความเข้าใจที่หยั่งรากลึก และความเชื่อมโยงกับความทุกข์ของโลกอย่างแท้จริง เบื้องหลังน้ำตาของพวกเขาอาจซ่อนไว้ซึ่งความจริงดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อ 1 ความเห็นอกเห็นใจที่ลึกซึ้ง ผู้ที่มีจิตวิญญาณสูง มักจะมีความสามารถในการรับรู้และรู้สึกถึงความเจ็บปวดของผู้อื่นอย่างแท้จริง พวกเขาสามารถเชื่อมโยงกับความทุกข์ของมนุษย์ในระดับที่ลึกซึ้ง น้ำตาของพวกเขาจึงอาจเป็นผลมาจากการที่หัวใจของพวกเขาแตกสลายเมื่อเห็นความอยุติธรรม ความทุกข์ทรมาน หรือความโหดร้ายที่ผู้อื่นได้รับ ข้อ 2 การแบกรับภาระของโลก ผู้ที่มุ่งมั่นในการทำความดีและความยุติธรรม มักจะรู้สึกถึงภาระความรับผิดชอบในการทำให้โลกนี้ดีขึ้น พวกเขาอาจรู้สึกหนักอึ้งกับความมืดมิดและความยากลำบากที่ยังคงมีอยู่ น้ำตาของพวกเขาอาจเป็นการปลดปล่อยความรู้สึกกดดันและความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ข้อ 3 ความขัดแย้งภายใน การยึดมั่นในหลักการทางจิตวิญญาณในโลกที่ไม่สมบูรณ์แบบนั้นนำมาซึ่งความขัดแย้งภายใน พวกเขาอาจต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบาก การประนีประนอมที่ไม่เต็มใจ หรือการเห็นความดีงามถูกบดบังด้วยความชั่วร้าย น้ำตาจึงอาจเป็นสัญญาณของการต่อสู้ภายในระหว่างอุดมคติกับความเป็นจริงค่ะ ข้อ 4 ความบริสุทธิ์ของหัวใจ หัวใจที่บริสุทธิ์และเปี่ยมด้วยความรักนั้นมีความอ่อนไหวต่อความเจ็บปวดและความไม่สมบูรณ์แบบของโลก น้ำตาของพวกเขาอาจสะท้อนถึงความบริสุทธิ์และไร้เดียงสาที่ยังคงอยู่ แม้จะต้องเผชิญกับความยากลำบาก ข้อ 5 การปลดปล่อยพลังงาน น้ำตาเป็นกลไกทางธรรมชาติในการปลดปล่อยอารมณ์และความเครียดที่สะสมอยู่ สำหรับผู้ที่มีภารกิจทางจิตวิญญาณ การทำงานเพื่อความดีและความยุติธรรม อาจนำมาซึ่งความเหนื่อยล้าทางอารมณ์และจิตวิญญาณ น้ำตาจึงเป็นการชำระล้างและฟื้นฟู ข้อ 6 การยอมจำนนต่อความจริงอันยิ่งใหญ่ บางครั้งน้ำตาอาจเป็นสัญญาณของการยอมจำนนต่อพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าตนเอง การตระหนักถึงความไม่สมบูรณ์แบบของตนเอง หรือการเข้าใจถึงความซับซ้อนของชีวิต น้ำตาในบริบทนี้อาจเป็นน้ำตาแห่งความซาบซึ้ง ความเคารพ หรือการตระหนักถึงความเชื่อมโยงกับทุกสิ่งค่ะ ข้อ 7 ความหวังและความมุ่งมั่น แม้จะมีความเจ็บปวดและความยากลำบาก น้ำตาของผู้ที่มีจิตวิญญาณสูง ก็สามารถเป็นน้ำตาแห่งความหวังและความมุ่งมั่น พวกเขาอาจร้องไห้ให้กับความทุกข์ที่ได้เห็น แต่ในขณะเดียวกันก็มีความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะต่อสู้ต่อไปเพื่อความดีงามและความยุติธรรม ดังนั้นน้ำตาของนักรบแห่งแสงเหล่านี้จึงไม่ใช่สัญลักษณ์ของความพ่ายแพ้ แต่เป็นเครื่องหมายแห่งความเข้มแข็งทางจิตวิญญาณ ความเมตตาที่ไร้ขีดจำกัด และความมุ่งมั่นที่ไม่ย่อท้อในการสร้างโลกที่ดีกว่า พวกเขาแบกรับความเจ็บปวดของโลกไว้ในหัวใจ และน้ำตาของพวกเขาก็เป็นพยานเงียบๆถึงความรักและความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของพวกเขา มีความเชื่อว่าเมื่อผู้มีภารกิจทางจิตวิญญาณร้องไห้ มิติทางจิตวิญญาณจะสังเกตเห็นและส่งคลื่นแห่งการแทรกแซงจากจักรวาลหรือพระผู้สร้างกลับมา มันเหมือนกับว่าความโศกเศร้าของพวกเขาทำหน้าที่เป็นข้อความที่ส่งตรงไปยังพลังงานระดับสูงที่เหนือกว่ามนุษย์ และเรียกร้องให้มีการกระทำบางสิ่งในมิติที่เรามองไม่เห็น ลองนึกภาพผู้มีภารกิจทางจิตวิญญาณต้องเผชิญกับการถูกทรยศหักหลัง การอกหัก หรือได้รับความอยุติธรรม เมื่อพวกเขาร้องไห้ พวกเขาไม่ได้แค่แสดงความเจ็บปวดเท่านั้นค่ะ แต่พวกเขากำลังปรับสมดุลพลังงานของตนเอง เพราะสิ่งที่พวกเขาเผชิญไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาสมควรได้รับ และถึงแม้ในบางคนต้องเผชิญกับเรื่องเหล่านี้ก็เป็นไปเพื่อกระตุ้นให้พวกเขาเรียนรู้ ก่อนจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเส้นทางเดินเวลาและโชคชะตาของตัวเอง แต่สิ่งที่พวกเขาพบเจอก็คือความเจ็บปวดอันยิ่งใหญ่เพื่อให้พวกเขาหาคำตอบ ความทุกข์ของพวกเขาไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งค่ะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เราควรทำความเข้าใจก็คือ ผู้ที่กระทำการใดๆในด้านลบต่อผู้ที่มีภารกิจทางจิตวิญญาณ มักจะต้องพบกับผลลัพธ์ที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน รูปแบบการมีชีวิตของมนุษย์ที่เราเคยรับรู้กันมา อาจทำให้คนส่วนใหญ่คิดว่าผู้ที่มีภารกิจทางจิตวิญญาณนั้นไม่มีวันพ่ายแพ้ มีพลังคงที่ไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องจริงในบางด้าน เพราะผู้ที่มีภารกิจทางจิตวิญญาณก็ยังเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา แต่พวกเขาเป็นมนุษย์ที่ต้องอดทนกับความยากลำบาก ต้องฝ่าฟันจากการถูกทดสอบทางจิตวิญญาณ การทรยศหักหลัง และความโดดเดี่ยว เพื่อให้พวกเขาพิสูจน์ตนเองในภารกิจทางจิตวิญญาณว่า หากพวกเขาได้รับการตอบสนองด้านมืดกลับมา พวกเขาจะยังยึดมั่นในเจตนาอันบริสุทธิ์นี้อยู่ หรือว่ายอมแพ้ไป ซึ่งสิ่งเหล่านี้หากเกิดขึ้นกับคนทั่วไปแล้ว พวกเขาไม่อาจรับมือได้ หรือเลือกเดินบนเส้นทางที่ผิดแต่สบายในชั่วคราวค่ะ แต่เมื่อผู้ที่มีภารกิจทางจิตวิญญาณ อดทนฝ่าฟันครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อให้ตัวเองเข้าใจถึงแก่นแท้ของการดำรงอยู่ และนำคำตอบนั้นมาช่วยผู้คน ภารกิจของเขาจึงได้รับพลังจากสิ่งที่เหนือกว่าคอย support นั่นเอง เมื่อผู้มีภารกิจทางจิตวิญญาณหลั่งน้ำตา มิติทางจิตวิญญาณจะเริ่มเคลื่อนไหว ผู้มีภารกิจทางจิตวิญญาณทุกคนเดินทางอยู่บนเส้นทางของชีวิตไปพร้อมกับการได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือมีผู้พิทักษ์ที่มองไม่เห็นที่คอยปกป้องเส้นทางของพวกเขา และเมื่อพวกเขาได้รับบาดเจ็บจนถึงจุดแตกสลาย พลังงานศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ก็จะเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว เราอาจเคยได้ยินเรื่องราวของผู้ที่ทำร้ายผู้ที่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ต้องเผชิญกับผลลัพธ์ในแบบที่เกินกว่าจะจินตนาการได้ บางคนเรียกมันว่ากรรม บางคนมองว่าเป็นความยุติธรรมจากจักรวาลหรือพระผู้สร้าง แต่ความจริงก็คือ เมื่อผู้มีภารกิจทางจิตวิญญาณต้องทนทุกข์ ผลกระทบซึ่งเป็นคลื่นลูกแรกจะเริ่มก่อตัวขึ้น สิ่งที่มองไม่เห็น พลังงานที่เหนือกว่าเราอาจเป็นบรรพบุรุษของพวกเขา หรือพลังงานจากผู้นำทางจิตวิญญาณที่สูงกว่า และแม้แต่จักรวาลเองก็จะร่วมมือกันเพื่อฟื้นฟูสมดุลให้กับชีวิตของผู้มีภารกิจทางจิตวิญญาณ คนที่ปฏิบัติไม่ดีต่อผู้ที่มีใจบริสุทธิ์ มักจะเผชิญเหตุการณ์โชคร้ายอย่างฉับพลันบ้าง หรือในเวลาต่อมาบ้าง นั่นเป็นเพราะผู้มีภารกิจทางจิตวิญญาณไม่ได้ดำเนินชีวิตภายใต้กฎเดียวกับคนทั่วไปค่ะ การเดินทางของพวกเขาสอดคล้องกับระเบียบที่สูงกว่า และความพยายามใดๆจากผู้ที่คิดจะทำร้ายพวกเขาก็จะได้รับการแก้ไขจากจักรวาลอย่างรวดเร็ว นี่ไม่ใช่การแก้แค้นค่ะ แต่มันเกี่ยวกับการรักษาหรือปรับสมดุล จักรวาลออกแบบมาในลักษณะที่จะไม่ทำให้ผู้ที่เปล่งแสงสว่างอยู่ในความมืดนานเกินไป และในบางกรณีเมื่อผู้มีภารกิจทางจิตวิญญาณหลั่งน้ำตา ความเจ็บปวดของพวกเขาจะกลายเป็นเชื้อไฟแห่งการยกระดับของตัวเอง ประตูบานใหม่เปิดออก โอกาสดีๆเกิดขึ้น และผู้ที่เคยสงสัยในตัวพวกเขาต้องยืนดูพวกเขาก้าวขึ้นไปสู่จุดที่สูงกว่าแทน ถ้าคุณเคยสงสัยว่าทำไมบางคนถึงฟื้นตัวได้ราวกับปาฏิหาริย์หลังจากที่ต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่แย่ที่สุดของชีวิต นี่คือเหตุผลค่ะ เพราะความทุกข์ของพวกเขาไม่ได้สูญเปล่า แต่มันเป็นตัวเร่งที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของพวกเขานั่นเอง มีช่วงเวลาหนึ่งในทุกการเดินทางของผู้มีภารกิจทางจิตวิญญาณ ที่น้ำหนักของภารกิจของพวกเขากลายเป็นสิ่งที่ไม่อาจทนไหว ไม่ใช่แค่การต่อสู้ภายนอกเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นการถูกทรยศ การสูญเสีย ความโดดเดี่ยว แต่ยังรวมถึงการต่อสู้ภายในของการแบกรับจิตวิญญาณที่มีราคาแพงเกินไปสำหรับโลกนี้ด้วย หลายคนคิดว่าผู้มีภารกิจทางจิตวิญญาณสามารถทนต่อทุกสิ่งได้โดยไม่รู้สึกอะไร แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม พวกเขาไม่ได้ปลอดภัยจากความเจ็บปวด แต่พวกเขาแค่ประมวลผลมันแตกต่างออกไป อารมณ์ของพวกเขาลึกซึ้ง และเมื่อความเศร้าของพวกเขาเอ่อล้นออกมา มันไม่ใช่แค่การปลดปล่อยเพื่อตอบสนองความรู้สึกจากข้างในใจของเขาเพียงอย่างเดียว แต่มันเป็นเหตุการณ์ระดับจักรวาลที่กำลังส่งสัญญาณออกไปว่ามีบางสิ่งผิดพลาด และนั่นแหละค่ะที่การแทรกแซงจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะเริ่มขึ้น คุณเคยกดดันใครบางคนจนเกินขีดจำกัดของเขาที่จะรับไหว แต่สุดท้ายกลายเป็นคุณเองที่ต้องเสียใจภายหลังไหมคะ หลักการเดียวกันใช้ได้กับกรณีนี้ แต่ผลลัพธ์จะแตกต่างกันในระดับที่ใหญ่กว่ามาก เพราะจักรวาลคอยเฝ้าดูแลผู้ที่มีภารกิจทางจิตวิญญาณ และเมื่อพวกเขาต้องทนทุกข์อย่างไม่ยุติธรรม การเปลี่ยนแปลงจะเริ่มต้นขึ้น โดยผู้ที่สร้างความเจ็บปวดให้พวกเขาไม่รู้ตัวว่ากำลังจุดชนวนเหตุการณ์ที่จะนำไปสู่ความล้มเหลวของชีวิตตัวเองในเวลาต่อมา ลองคิดภาพว่ามันเหมือนพายุที่กำลังก่อตัว รวบรวมพลังโดยมีน้ำตาของผู้ที่มีภารกิจทางจิตวิญญาณเป็นหยดฝนแรก และสิ่งที่ตามมาอาจเป็นน้ำท่วมไหลหลากที่ชะล้างทุกสิ่งที่ตั้งใจจะขัดขวางพวกเขาให้พังทลายไปดูค่ะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายคนที่ทำร้ายผู้ที่มีภารกิจทางจิตวิญญาณ พบว่าตนเองเผชิญกับอุปสรรค สูญเสียโอกาส หรือเผชิญกับความวุ่นวายที่อธิบายไม่ได้ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่การแก้แค้น แต่มันคือการปรับพลังงานให้สมดุลค่ะ น้ำตาสามารถกักเก็บพลังงานที่เกิดขึ้นจากอารมณ์ไว้ได้ แต่ผู้มีภารกิจทางจิตวิญญาณไม่ได้ร้องไห้เพื่อตัวเองเท่านั้น โปรดทำความเข้าใจใหม่ว่าพวกเขาร้องไห้เพื่อส่วนรวมด้วย อย่าลืมว่าอารมณ์ของพวกเขาเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับสนามพลังงานที่สั่นสะเทือนรอบตัว เพราะภารกิจของเขาคือการเข้าถึงความทุกข์และความเจ็บปวดของผู้อื่น เพื่อที่จะเยียวยาและนำทางไปสู่แสงสว่างที่เข้าใจทุกข์ เข้าใจสัจธรรม และค้นพบทางออก และเมื่อพวกเขาปลดปล่อยอารมณ์ความเจ็บปวดออกมา สนามพลังงานที่ได้รับการสั่นสะเทือนในระดับที่แตกต่าง ก็เริ่มทำให้โครงสร้างแห่งความเป็นจริงเปลี่ยนไป นี่คือเหตุผลว่าทำไมหลังจากการล่มสลายทางอารมณ์ลึกๆ ผู้มีภารกิจทางจิตวิญญาณหลายคนจึงพบกับการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน คุณเคยมีช่วงเวลาที่รู้สึกหมดแรงหลังจากร้องไห้ แต่ตื่นขึ้นในวันถัดมาพร้อมกับความสดใสไหมคะ นั่นเป็นเพราะว่าการร้องไห้ไม่ใช่แค่การปลดปล่อย แต่เป็นการรีเซ็ตพลังงาน สำหรับผู้มีภารกิจทางจิตวิญญาณ ผลกระทบนี้จะเพิ่มขึ้นหลายเท่า น้ำตาของพวกเขามีความเข้มข้นที่สามารถรื้อถอนพลังงานเก่า และนำพาพลังงานใหม่เข้ามาแทนค่ะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมผู้มีภารกิจทางจิตวิญญาณจำนวนมาก ถึงประสบการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่หลังผ่านช่วงเวลาแห่งความเศร้าสะเทือนใจที่หนักหนามา การเปลี่ยนแปลงนั้นอาจเป็นการสูญเสียความสัมพันธ์ ลาออกจากงาน ย้ายที่อยู่ หรือได้รับความจริงที่ลึกซึ้งที่ยังไม่เคยรู้มาก่อน น้ำตาของพวกเขาไม่ได้ล้างเส้นทางเดินของชีวิตเท่านั้นค่ะ แต่ยังล้างผู้คนและสถานการณ์ที่ไม่สอดคล้องกับชะตาชีวิตของพวกเขาให้ออกไปอีกด้วย น้ำตาของผู้มีภารกิจทางจิตวิญญาณจึงไม่ถูกมองว่าเป็นเพียงสัญลักษณ์ของความอ่อนแอ เพราะสิ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือเบื้องหลังความแข็งแกร่งของพวกเขาซ้อนความลึกซึ้งทางอารมณ์ที่มากมาย จนเมื่อพวกเขาแตกสลาย โลกทั้งใบก็จะสั่นสะเทือน ผู้มีภารกิจทางจิตวิญญาณไม่หลั่งน้ำตาเพราะเรื่องเล็กน้อย อารมณ์ของพวกเขาไม่ได้ถูกกระตุ้นง่ายๆด้วยความผิดหวังที่ผ่านเข้ามา หรือความเจ็บปวดแบบผิวเผิน เมื่อผู้มีภารกิจทางจิตวิญญาณหลั่งน้ำตา นั่นหมายความว่าพวกเขาได้รับบาดแผลลึกจากการถูกทรยศโดยคนที่ไว้ใจ ถูกทำร้ายจากโลกที่พวกเขาพยายามยกระดับพลังงานให้สูงขึ้น หรือถูกถาโถมด้วยภารกิจแห่งสวรรค์ที่หนักหน่วง น้ำตาเหล่านี้ไม่ใช่น้ำตาของผู้ที่อ่อนแอ แต่เป็นการหลั่งไหลด้วยความเสียใจของผู้ที่ผ่านสนามรบจากการต่อสู้อย่างหนักนับครั้งไม่ถ้วนของบททดสอบจากแหล่งที่มาที่ไม่อาจมองเห็นได้ ลองจินตนาการว่าคุณต้องแบกรับน้ำหนักของการเยียวยารวมไว้บนบ่า ดูดซับความเจ็บปวดของผู้คนรอบตัว แต่ในที่สุดความใจดีของคุณก็ได้รับการตอบแทนกลับมาเป็นความโหดร้าย ซึ่งนี่คือความทรมานอย่างเงียบๆที่ผู้มีภารกิจทางจิตวิญญาณต้องเผชิญ พวกเขามักระงับอารมณ์เพื่อปกป้องผู้อื่น แต่เมื่อถึงเวลาแห่งการปลดปล่อย มันจึงรุนแรงจนเกินคำบรรยาย ความอ่อนแอของผู้มีภารกิจทางจิตวิญญาณนั้นมีพลังที่ไม่อาจบรรยายได้ค่ะ เมื่อพวกเขายอมรับอารมณ์ของตัวเอง พลังที่พวกเขาปล่อยออกมาจะไม่หายไป แต่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อม กระตุ้นการชดใช้กรรม และปลุกความจริงที่ซ่อนเร้นให้ปรากฏขึ้นมา ถ้าคุณเคยทำให้ผู้มีภารกิจทางจิตวิญญาณต้องหลั่งน้ำตา โปรดเข้าใจไว้ว่าจักรวาลได้จับตาดูคุณแล้ว และสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปก็อยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณ มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นทันที แต่โลกแห่งจิตวิญญาณทำงานอย่างแม่นยำ เมื่อใดก็ตามที่ผู้มีภารกิจทางจิตวิญญาณหลั่งน้ำตา เพราะถูกกระทำอย่างไม่เหมาะสม ราวกับว่าเขาได้ลงนามในเอกสารสัญญาทางพลังงานกับอีกฝ่าย โดยที่ใจความในสัญญาฉบับนั้นเรียกร้องให้เกิดความสมดุล และรับรองว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจะต้องได้รับการชดใช้ ซึ่งมักจะส่งผลในรูปแบบที่ทำให้ผู้กระทำการถึงกับสั่นสะเทือน ผู้ที่ทำร้ายผู้มีภารกิจทางจิตวิญญาณอาจจะไม่รู้ตัวในทันที แต่ผลกระทบจะตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มีใครเคยทำร้ายคุณทั้งที่คุณมีเจตนาดีต่อเขา และคุณก็พบว่าชีวิตของเขากลับต้องเผชิญความวุ่นวายทันทีหลังจากนั้นหรือเปล่าคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองที่เคยทำร้ายใครบางคน และคุณกลับต้องเผชิญเรื่องราวแบบเดียวกับที่เคยทำคนนั้นในเวลาต่อมาไหม นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ แต่เป็นกฎแห่งจิตวิญญาณที่เป็นไปตามทำนองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผู้มีภารกิจทางจิตวิญญาณไม่ควรถูกทำร้ายโดยปราศจากผลกระทบกลับไปสู่ผู้กระทำ น้ำตาของพวกเขาคือคำเตือน เป็นสัญญาณว่าจักรวาลกำลังจับตาดู และกำลังเตรียมการคืนสมดุลในวิธีที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ หลายคนเชื่อว่าตนเองสามารถทำไม่ดีกับคนอื่นโดยที่ไม่มีผลลัพธ์อะไรกลับมา แต่สำหรับผู้ที่มีภารกิจทางจิตวิญญาณแล้ว กฎแห่งกรรมจะทำงานแตกต่างออกไปค่ะ ผู้มีภารกิจทางจิตวิญญาณคือผู้ที่ได้รับภารกิจทางจิตวิญญาณ และน้ำตาของพวกเขาไม่ได้หลั่งออกมาแล้วจบอยู่แค่นั้น แต่พลังงานแห่งหยดน้ำตากลับเป็นสัญญาณที่ส่งไปยังพลังที่สูงกว่าที่คอยปกป้องพวกเขา เมื่อพวกเขาร้องไห้ พลังงานจะเปลี่ยนแปลง และผู้ที่ทำร้ายพวกเขามักพบว่าตนเองติดอยู่ในวังวนที่สร้างขึ้นเอง บางคนสูญเสียทรัพย์สิน บางคนเผชิญกับความทุกข์ทรมานทางอารมณ์ และบางคนอาจประสบกับการพังทลายของชีวิตโดยสิ้นเชิง ย้ำนะคะว่าสิ่งนี้ไม่เกี่ยวกับการปรารถนาให้คนอื่นเจ็บปวด แต่เป็นเรื่องของความสมดุลที่เกิดขึ้นตามกลไกจักรวาล จักรวาลไม่ได้ทำไปด้วยความลำเอียงค่ะ แต่ทำไปเพื่อเป็นการรักษาสมดุล เมื่อใครบางคนทำลายความสมดุลของเส้นทางของผู้มีภารกิจทางจิตวิญญาณ เขากำลังเชิญชวนความวุ่นวายเข้ามาในชีวิตของตัวเองตามกลไกการทำงานของจักรวาลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นี่คือเหตุผลที่บางคนเผชิญกับความโชคร้ายหลายปี หลังจากที่ปฏิบัติต่อผู้ที่ปรารถนาดีต่อเขาอย่างไม่จริงใจ ผู้มีภารกิจทางจิตวิญญาณอาจให้อภัย แต่จักรวาลไม่มีทางลืมค่ะ เพราะความเจ็บปวดของพวกเขาไม่ได้หายไป แต่แปลงเป็นพลังที่เรียกร้องความยุติธรรมให้ทำงาน ถ้าคุณเป็นผู้ที่มีภารกิจทางจิตวิญญาณ ที่เคยทนต่อความเจ็บปวดทางอารมณ์อย่างลึกซึ้ง จำไว้ว่าน้ำตาของคุณไม่เคยเสียเปล่า มันเป็นกระบวนการชำระล้าง ขั้นตอนที่จำเป็นเพื่อวิวัฒนาการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ ทุกสิ่งที่คุณสูญเสียจะได้รับการคืนกลับ และคนที่พยายามจะทำลายคุณจะไม่มีทางเลือกนอกจากเฝ้าดูชีวิตที่ยกระดับขึ้นของคุณ ผู้มีภารกิจทางจิตวิญญาณคะ ถ้าคุณเคยอยู่ในสถานการณ์ที่คุณเป็นคนต้องหลั่งน้ำตา จงรู้ไว้ว่าจักรวาลได้เห็นทุกสิ่งแล้ว น้ำตาของคุณไม่ได้สูญเปล่า มันเป็นราคาที่คุณได้จ่ายไปเพื่ออนาคตที่คุณจะยกระดับขึ้นไปอีกขั้น ในขณะที่ผู้ที่พยายามทำลายคุณ ต้องยืนดูคุณจากจุดที่ต่ำกว่า ดังนั้นขอให้คุณยึดมั่นในภารกิจของตัวเองบนเส้นทางนี้ต่อไปนะคะ